สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงโปรแกรม R เก้าที่ สามสิบสี่ นะครับ หัวข้อในวันนี้เราจะพูดถึง Principal Component Analysis หรือเรียกสั้นๆว่า PCA นะครับ ในการวิเคราะห์ PCA นั้นเป็นการวิเคราะห์องค์ประกอบหลักนะครับ ปรับข้อมูลเดิมให้เป็นข้อมูลใหม่ ที่ยังคงสารสนเทศหรือ variation นั้นได้มากที่สุดนะครับ เป็นการลดหรือยุบขนาดของข้อมูลจากตัวแปรหลาย ๆ ตัวให้เหลือเพียงไม่กี่มิตินะครับ หลังจากใช้ ในการสำรวจข้อมูลแล้วเราก็ถึงจะทำการวิเคราะห์ PCA ได้ แล้วทำการจัดการข้อมูลจำนวนมากให้มี ขนาดน้อยลงเพื่อที่จะใช้ในการวิเคราะห์ สำหรับสถิติขั้นตอนต่อไปนะครับ ข้อมูลที่ใช้นะครับ ผมไม่ได้ใช้ข้อมูลทั้งหมดของ Data นะครับ ข้อมูลที่ผมนำมาใช้ทดสอบเป็นตัวอย่างสำหรับ PCA ผมก็จะใช้ ตัว แปด ตัวแปรแรกนะครับ ก็คือ play หนึ่งถึงสี่ แล้วก็ use หนึ่งถึงสี่ นะครับ ข้อมูลจะต้องเป็นตัวเลขเท่านั้นนะครับ จากนั้นก็มาดูนะครับตัว S T R D ของข้อมูลนะครับ แล้วก็มาดูที่ summary จะเห็นว่านะครับค่าต่ำสุดค่าสูงสุดก็คือ หนึ่ง กับ ห้า นะครับ ลักษณะเป็น Likert scale นะครับ ห้า อันดับนะครับ ทีนี้มาดูที่ correlation ถ้าอยู่ในกลุ่มเดียวกันจะมีความสัมพันธ์กันสูง ถ้าต่างกลุ่มก็จะมีความสัมพันธ์กันต่ำในลักษณะนี้นะครับ ก็สะท้อนว่าเหมาะสำหรับการจัดทำเป็น PCA นะครับ ทีนี้มาดูที่ตัวองค์ประกอบนะครับ เราก็จะใช้ print com ตามด้วย data score to correlation two นะครับ summary นะครับ PCA หนึ่ง นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือเพื่อที่จะดูผลนะครับ จะเห็นว่าตัว standard deviation เกิน หนึ่ง มีอยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คือ สอง องค์ประกอบนะครับ ใน สอง องค์ประกอบนั้นจะอธิบายได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าหากต้องการดูค่า loading ก็จะใช้ คำสั่งตัว loading ตัวของโมเดลนะครับ ในกรณีที่เราต้องการดูทุกค่าก็ดูที่ cut off นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ นะครับก็จะแสดงค่าตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์ ขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ระบุตัวนี้นะครับ ตัวที่มีค่าต่ำๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ก็จะหายไปในการรายงานผลนะครับ ทีนี้มาดูที่ค่า plot ของ variance บ้างนะครับ plot ของ variance ก็ใช้คำสั่งนะครับ plot ตามด้วยโมเดลแล้วก็ประเภทเป็นเส้นนะครับ เราก็จะเห็นว่านะครับองค์ประกอบ หนึ่งถึงแปด นั้นนะครับ มีองค์ประกอบ หนึ่ง กับ สอง เท่านั้นที่เกิน หนึ่ง นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดวิเคราะห์ด้วยนะครับ ตัว Plot นะครับองค์ประกอบที่ หนึ่ง กับองค์ประกอบที่ สอง เราจะเห็นว่ามีการแยกกลุ่มอย่างชัดเจนนะครับ Play หนึ่งถึง Play สี่ Use หนึ่งถึง Use สี่ ก็แยกออกจากกันชัดเจนครับ ทีนี้ถ้าหากเราต้องการนะครับค่า score นะครับ PCA score เราก็สามารถใช้คำสั่งนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างสำหรับ สิบ ตัวอย่างแรกนะครับ สิบ เคสแรกใน Dataset ก็นะครับเป็นการดูภาพนะครับ อของ PCA score นะครับ ทีนี้ในการเขียนคำสั่งหรือว่าการวิเคราะห์ PCA ในโปรแกรม R นั้นนะครับ มีหลายคำสั่งครับ จะใช้ printcom ก็ได้หรือ prcom ก็ได้ นอกจากนี้ยังมีอีก สองถึงสาม คำสั่งนะครับ ลองไปศึกษาดูนะครับ ก็สามารถใช้วิเคราะห์ PCA ได้ด้วยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ลองศึกษาเพิ่มเติมดู อันนี้เป็นตัวอย่างของ printcom กับ prcom นะครับ ก็สามารถที่จะวิเคราะห์ Principal Component Analysis ได้เช่นเดียวกันครับ ทีนี้เรามาทดลองทำกันดูนะครับ เมื่อท่านเปิดโปรแกรมนะครับ R มาแล้วนะครับ เราก็พร้อมจะรันนะครับ ผมก็จะให้ดูตัว Data นะครับ r d นะครับ d ก็คือตัว Data ที่จะนำมาใช้ ก็จะเป็นลักษณะของตัวเลขนะครับ ก็มีหลายตัวครับแต่ผมจะใช้เฉพาะ แปด ตัวแรกนะครับ ก็เขียนคำสั่งตัวนี้นะครับ ดึงข้อมูลนะครับ d นั้นนะครับ ให้ตัวแปรคอลัมน์ที่ หนึ่งถึงแปด นะครับ เป็น D นะครับ จากนั้นก็ดูมาดูผลนะครับที่ตัว D นะครับ ต้องรันตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันต้องรันตามระดับนะครับ ผมยังไม่ได้สั่งตัวนี้นะครับ ก็กดรันนะครับเราก็จะได้ค่านะครับ ตัว ผลของนะครับตัวโมเดลที่ กำหนด Data นะครับใหม่นะครับ ที่มีเพียง แปด ตัวแปรแรกนะครับ จากนั้นก็มาดูที่ summary ของตัวแปรครับ นี่คือเป็น summary นะครับ มีค่าต่ำสุดคือ หนึ่ง สูงสุดคือ ห้า นะครับทั้งหมดเลยสะท้อนให้เป็น ลักษณะของ Likert scale นะครับ ห้า อันดับนะครับ จากนั้นมาดูที่ correlation ครับ correlation ก็สะท้อนให้เห็นว่าตัว แปรที่อยู่ในมิติเดียวกันจะมีความสัมพันธ์กันสูง ต่างมิติก็จะมีความสัมพันธ์กันต่ำนะครับ ทีนี้เวลาวิเคราะห์นะครับ principal component นะครับ ตัวแรกผมจะใช้ printcom นะครับ ก็เลือกนะครับ อันนี้ก็ แสดงผล summary ออกมานะครับ จะเห็นว่าตัวค่าที่ได้นะครับก็นะครับ ในคอม component ที่ สอง นั้นจะ สามารถอธิบายได้ อธิบายความแปรปรวนได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ทีนี้มาดูตัวต่อมาครับ ตัวนี้ก็คือตัว print loading นะครับ อันนี้เป็นค่า loading นะครับของอผลการจำแนกเมื่อกี้นะครับนะครับเป็น พี ซี พี ซี เอ loading นะครับ ทีนี้มาถึงตัวกราฟบ้างครับนะครับอ่านะครับในกราฟตัวนี้จะพบว่าเห็นไหมครับ run ไม่ได้นะครับการที่มัน run ไม่ได้เนี่ยนะครับอาจจะเป็นผลสืบเนื่องมาจากตัวในโปรแกรม R นั้น run กันอยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คือตัวโปรแกรม R กับ R Studio นะครับผมก็จะลองอีกวิธีหนึ่งนะครับใน R Studio เมื่อ run ไม่ได้นะนะครับ ผมก็แนะนำอีกวิธีหนึ่งก็คือนะครับท่านนะครับคัดลอกนะครับตัวคำสั่งนี้นะครับ ต้องเอามาให้หมดนะครับจนถึงตัว plot นะครับจนถึงตัว plot นะ copy นะครับ จากนั้นก็เปิดโปรแกรมนะครับ R นะครับ อันนี้ R จริงๆนะครับ R จริงๆที่ไม่ได้เป็น R Studio นะครับ ก็วางคำสั่งลงไปครับผลอันนี้ก็คือเราก็จะได้ตัวกราฟขึ้นมานะครับนะครับ อันนี้นะครับนี่คือกราฟนะครับ จะเห็นว่าเราจะได้กราฟของ variance กับตัว component นะครับ ของแต่ละโมเดล ซึ่งก็จะช่วยให้เราดูได้ง่ายนะครับว่ามีองค์ประกอบ สอง องค์ประกอบแรกนั้นนะครับ มีค่า variance เกินหนึ่งนะครับในลักษณะนี้นะครับทีนี้นะครับกลับไปที่ตัว R Studio นะครับ เมื่อเราเห็นพอดกราฟไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาดู biplot บ้างนะครับ biplot นะครับลอง run อีกทีก็เหมือนไม่ได้นะครับอาจจะเป็นการสื่อสารระหว่าง R Studio กับ R อะไรนะครับโปรแกรม R นะครับ ดังนั้นผมก็จะลอกคำสั่งตัวนี้มาอีกทีหนึ่งครับนะครับลอกคำสั่งตัวนี้มาอีกทีนะครับ ใช้ Ctrl C นะครับ แล้วก็มาที่ตรงโปรแกรม R นะครับจากนั้นก็ใช้คำสั่งวางครับ แล้วก็ Enter นะครับจะเห็นว่านี่คือตัวกราฟนะครับ เป็น R graph ซึ่งแสดงให้เห็นว่านะครับ P หนึ่งถึง P สี่ อยู่ในกลุ่มนี้ และ use หนึ่งถึง use สี่ ก็อยู่ในกลุ่มนี้นะครับก็มีความชัดเจนนะครับในการวิเคราะห์นะครับสำหรับตัวต่อมาก็คือตัวนะครับ score ครับ PCA score นะครับ ให้แสดงเฉพาะตัวอย่างเคสที่หนึ่งถึงสิบ นะครับ ก็ run ไปนะครับ อันนี้ก็เป็นผลนะครับของ PCA score นะครับในการประมาณค่าสกอร์นะครับสิบรายแรกนะครับ สิบ เคสแรกนะครับในกรณีที่จะวิเคราะห์ PCA นั้นนะครับ นอกจาก printcom แล้วก็จะมี prcom นะครับ ฟังก์ชันซึ่งใช้วิเคราะห์ PCA ได้เช่นเดียวกันนะครับ การใช้ก็ใช้งานไม่ยากครับ ก็ใช้ PR นะครับ com แล้วก็ตามด้วย center กับ scale นะครับ ข้อมูล center กับ scale จากนั้นก็ run เลยนะครับตัวนี้นะครับก็กด run ไปนะครับ จะเห็นว่าตัวข้อมูลนะครับ ที่ได้นั้นนะครับ จะให้ค่าเท่ากันครับ เพียงแต่ การวิเคราะห์นั้นใช้ฟังก์ชันคำสั่งที่ต่างกันนะครับ ตัวนี้ใช้ PCA หนึ่ง นะครับ พี ซี หนึ่ง นะครับ ส่วนตัวอะไรนะครับ print com ตัวนั้นจะใช้เป็น com นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ com นะครับ com p หนึ่ง com p สอง นะครับ ส่วนถ้าหากเราใช้ตัว prcom เราก็จะได้ พี ซี นะครับหนึ่งถึงแปดนะครับ แต่ว่าค่าตัวเลขนั้นก็คล้ายคลึงกันครับ ท่านสามารถจะใช้ได้ทั้ง ตัวนะครับ prcom กับ printcom นะครับ ผมก็ขอสรุปนะครับ PCA นั้นใกล้เคียงกับ Factor Analysis นะครับ ท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับ PCA นะครับ ก็แนะนำให้ศึกษาเกี่ยวกับ เอฟ เอ หรือ Factor Analysis ด้วยนะครับ ซึ่งจะนำเสนอในคลิปต่อไปนะครับ PCA เป็นเทคนิคในการปรับข้อมูลหรือนะครับ ปรับตัวแปรจำนวนมากให้มีขนาดเล็กลงนะครับ PCA ช่วยแก้ไขปัญหา Collinearity และ Multicollinearity ในการวิเคราะห์ได้ รวมทั้ง ถูกนำไปเปรียบเทียบกับ Factor Analysis นะครับ เพราะว่าใช้งานคล้ายกัน แต่ Factor Analysis นั้นจะมีความเชื่อว่ามี Common Factor นะครับ บางส่วนของ ความแปรปรวนนั้นนะครับ คือ โดย PCA นะครับ ก็มักจะถูกเปรียบเทียบกับ Factor Analysis นะครับ เพราะว่าทำงานคล้ายกันใช้งานคล้ายกัน แต่ว่าตัว Factor Analysis นั้นเชื่อว่ามี Common Factor นะครับ บางส่วนกำหนดความแปรปรวนของข้อมูลอยู่ ในขณะที่ PCA นั้นนะครับ ไม่ได้มี แนวคิดในลักษณะเหมือนกับ Factor Analysis นะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆ ผมได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube และ Facebook ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ